จากแผ่นหนังรูปต่างๆ ถูกถ่ายทอดผ่านภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามประเพณีและวัฒนธรรมของภาคใต้ที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่น จนนำมาสู่การเป็นศิลปะการแสดงประจำท้องถิ่นที่ยังคงได้รับการสืบสานจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือ หนังตะลุง หนังตะลุงคือศาสตร์การแสดงที่มีมาตั้งแต่โบราณ เป็นการแสดงละครแบบเงา หรือ Shadow Puppet ที่ปรากฏในฝั่งของยุโรป เอเชีย โดยเฉพาะในแถบประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย กัมพูชา และเมียนมา ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน แต่การแสดงในรูปแบบนี้ต่างกันออกไปตามอัตลักษณ์ คติธรรม ความเชื่อของประเทศต่างๆ ในสมัยโบราณ ภาคใต้เรียกหนังตะลุงสั้นๆว่า หนัง แต่คำว่าหนังตะลุงเริ่มใช้เมื่อมีการนำหนังจากภาคใต้ไปแสดงให้เป็นที่รู้จักในภาคกลาง เพื่อไม่ให้ซ้ำกับหนังใหญ่ โดยเข้าไปเล่นในกรุงเทพมหานครครั้งแรก สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยพระยาพัทลุง เพื่อนำไปเล่นย่านนางเลิ้ง ซึ่งหนังที่เข้าไปในครั้งนั้น เป็นนายหนังจากจังหวัดพัทลุง คนกรุงเทพจึงเรียกว่า หนังพัทลุง ต่อมาเสียงเพี้ยนเป็นหนังตะลุง อย่างเช่นในปัจจุบัน หนังตะลุงเป็นการแสดงที่ร้อยเรื่องเล่า ผูกร้อยเป็นนิยาย ดำเนินเรื่องด้วยบทร้อยกรองที่ขับร้องเป็นสำเนียงท้องถิ่นภาษาใต้ หรือที่เรียกกันว่าเป็นการว่าบท ซึ่งจะมีบทสนทนาเข้ามาแทรกเป็นระยะ และใช้การแสดงเงาบนจอผ้าเป็นจุดดึงดูดสายตาของผู้ชม โดยการแสดงเงานี้นายหนังตะลุงจะเป็นคนแสดงเองทั้งหมด
มาตายเลยรถชนนุกหัว <laughs> มึงกับว่างได้อย่างว่ากูนะ หรือ ก็ว่าอะไรอย่าพิษลูกเมียคนอื่นลูกเอ้ยนายแก้วกับผมไม่พิษลูกเมียคนอื่นกับเออ แล้วก็ต่อไปละหลวงพ่อข้อที่สี่
อุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการแสดงหนังตะลุงได้แก่ จอหนัง ไฟสำหรับใช้ส่องแสง รูปหนังตัวละคร ทั้งรูปฤาษี รูปพระอิศวร รูปเจ้าเมือง นางเมือง รูปพระเอก นางเอก รูปเทวดา รูปยักษ์ รูปตัวตลก และรูปต่างๆ นอกจากอุปกรณ์สำหรับการแสดง ดนตรีประกอบถือเป็นเอกลักษณ์ของหนังตะลุงเช่นกัน ซึ่งเครื่องดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวใต้ ได้แก่ ปี่ใน โหม่ง ทับ กลองตุ๊ก ฉิ่ง และแตร โดยมีนักดนตรีเรียกว่าลูกคู่ทำหน้าที่บรรเลงขณะแสดง ในบรรดาเครื่องดนตรีทั้งหมด ทับเป็นเครื่องกำกับจังหวะและท่วงทำนองที่สำคัญที่สุด ผู้บรรเลงดนตรีชิ้นอื่นๆ ต้องคอยฟังและยักย้ายจังหวะตามทับ สิ่งที่ถือว่าต้องอยู่คู่กับหนังตะลุงและขาดไม่ได้ รวมถึงเป็นสิ่งที่หลายคนเฝ้าชมในการแสดงก็คือ ตัวตลกหนังตะลุง เพราะเป็นเสน่ห์ที่สร้างความประทับใจและตรึงให้ผู้ชมจดจ่อจนจบการแสดง รวมถึงความมีปฏิภาณไหวพริบของผู้แสดงที่จะต้องหยิบยกเหตุการณ์ทางสังคมมาใช้เพื่อหยอกล้อ หรือการใช้ความสามารถในการพากย์เสียง เลียนเสียง และต้องมีบทที่สามารถพลิกแพลงได้อย่างหลากหลาย ทำให้ผู้ชมเกิดเสียงหัวเราะไปพร้อมกัน
ขนาดในวัดเปล่าเลยคนเมาก็ยังด่าไงได้เลย
แต่เมื่อวันเวลาผ่านเลยไป ผู้ที่เข้าชมหนังตะลุงไม่ได้สูงมากเหมือนในอดีต และยังต้องเป็นการแสดงโดยไม่ต้องเสียค่าเข้าชมอีกด้วย ตามคำบอกเล่าของนายกสมาคมหนังตะลุงที่บอกว่า ยุคนี้จะนำหนังมาประชันแล้วเก็บ 3-5 บาทเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ต่อไป แต่ก็ยังมีเวทีให้ทำการแสดงได้บ้าง ทั้งงานศพ งานตามประเพณีสำคัญที่ราชการกำหนดไว้ เช่นงานประเพณีชักพระ สงกรานต์ หรือช่วงเทศกาลปีใหม่
คำนิยมของหนังตะลุงถ้าเราประเมินเมื่อก่อน หนังตะลุงใดที่มีชื่อ งานเทศกาลหรือจัดการประชันเพื่อเก็บเงิน ให้กับ องค์กรใดก็ว่าวัดก็ตาม ก็รับหนังตะลุงที่มีชื่อไปแข่งขัน ก็เก็บไม่มาก3 บาท 5 บาท ก็ได้เงินนะเมื่อก่อนแต่ยุคนี้ เอาหนังมาประชันเพื่อเก็บประตูไม่ได้มันขาดทุนรายจ่ายไม่พอจ่าย โอกาสที่แสดงทุกวันนี้ก็หนึ่งไปแสดงเป็นเกียรติให้กับเจ้าภาพ ไปไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิต เนี่ยโอกาสที่จะเล่นทุกวัน และก็ได้เล่นเวทีที่ทางหน่วยงานราชการเขาจัด เช่นว่างานเดือน10เทศกาลเดือน10 พระธาตุของนคร นะครับหันชักพระ หัน สงกรานต์หันปีใหม่ ลอยกระทงเนี่ย จะมีโอกาสได้ไปแสดงเมื่อก่อนเนี่ย ใครก็ตามนายกนายขอที่นักจัดรายการอ่ะเขาจะคัดเลือกหนังจังหวัดนี้เจอกับหนังจังหวัดนี้ ดึงคนได้ แล้วก็หนังจังหวัดนี้เจอจังหวัดนี้ อำเภอนี้อำเภอนี้ มาหางบอ่ะแต่ทุกวันหามันไม่อยู่เพราะอะไร เพราะไอ้สิ่งมาเทียบเคียงมันเยอะ คนมันจะดูทีวีมันคนจะดู เสียมาก จากเมื่อก่อนคนดูหนังเป็น100 200ทุกวัน50 30 40 คนอย่างนั้น คนเดิมบางทีเขาจ้างไปรำ ไปสร้างภาพ ว่าไอ้วงเรามีคนรำใช่ไหม ดึงคนอื่นกันมาแต่หนังตะลุงเราไม่มีนะ ที่จะว่าไปแสดงงาน นี้แล้วก็ไปเกณฑ์คนไปวักวานว่ามาช่วยดูหนังนะไปสร้างเราไม่ทำ
เอกลักษณ์ที่งดงาม เรื่องเล่าอันทรงคุณค่า ที่ถูกบันทึกไว้ให้คนรุ่นหลังได้เห็นคุณค่าและหวงแหนอย่างหนังตะลุงทำให้อาจารย์วาทีทรัพย์สิน ซึ่งเป็นบุตรชายนายหนังตะลุง สุชาติทรัพย์สิน ศิลปินแห่งชาติ จังหวัดนครศรีธรรมราช สาขาศิลปะการแสดง การแสดงพื้นบ้าน ได้จัดทำพิพิธภัณฑ์หนังตะลุง เพื่อให้เป็นแหล่งมรดกภูมิปัญญาของชุมชน และส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่น
จริงๆแล้วการเติบโตของพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจ พ่อมีโอกาสได้แสดงหนังตะลุงให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และทอดพระเนตร โอกาสในคราวนั้น เวลาแสดงหนังตะลุงประมาณ 40 นาทีหน้าพระพักตร์ นั่งถวายรายงานถวายเรื่องราวเกี่ยวกับหนังตะลุงให้พระองค์ท่านประมาณ 4 ชั่วโมง สุดท้ายพระองค์ท่านรับสั่งว่าขอบใจนายหนังที่รักษาของเก่าไว้ให้ อย่าหวงวิชาช่วยเผยแพร่ช่วยถ่ายทอด นั่นคือเกิดแรงบันดาลใจจากคนเล่นหนังตะลุง ยุคเก่าที่หวงวิชา พอกระแสรับสั่งของในหลวงให้ช่วยรักษาวัฒนธรรม ก็เปลี่ยนวิธีคิดเป็นผู้ให้ ทำบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์และก็สอนคนโดยไม่คิดค่าตอบแทนเป็นวิทยาทานทั้งเชิงช่างทั้งศิลปะการแสดง จากอานิสงส์ของการเป็นผู้ให้พิพิธภัณฑ์เป็นที่รู้จักมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายมากขึ้นมากขึ้น จนพัฒนาเป็นการเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องหนังตะลุงขึ้นมา ระยะแรกๆชุมชนไม่เข้าใจ เราทำอะไรทำไมมีคนเดินเข้ามาในชุมชนทำไมมีฝรั่งเดินเข้ามาทำไมมีรถบัสนักเรียนนักศึกษาเข้ามาถึงบ้านก็เริ่มเข้ามา หาความรู้หาคลายข้อสงสัยว่าเข้ามาทำไม พอมาที่จุดนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เป็นเรื่องราวของหนังตะลุงทุกคนก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ ทำให้เกิดเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจ ในบริเวณใกล้ๆจากเดิมที่ไม่เคยมีร้านกาแฟไม่มีร้านอาหารพอบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเป็น100 คน 200 คนก็เริ่มบอกให้เขาขายเครื่องดื่มขายขนมจีนขายข้าวยำขายละอาหารทำให้ชุมชนมีส่วนร่วมมีรายได้กับพิพิธภัณฑ์ สิ่งนี้คิดว่าการทำความเข้าใจและก็เป็นผู้ให้เขาก่อน กลายเป็นสิ่งที่ดีวันหลังๆเขาก็กลายเป็นมิตรของเราเวลาฝรั่งหลงทางอยากจะมาดูปั๊บเป็ดปั๊บเป็ดเขาก็นำมาส่งบางคนชี้นางชี้นำชี้ทางบางคนซ้อนมอเตอร์ไซค์มาส่งถึงบ้านเลยว่านั่นคือเป็นภาพที่รู้สึกว่าทุกคนไม่ได้รังเกียจพิพิธภัณฑ์ทุกคนอยากให้ฝรั่งมีความรู้เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์
ขณะเดียวกันการส่งเสริมจากภาคส่วนต่างๆทั้งสถาบันการศึกษาภาครัฐและท้องถิ่นยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องด้วยการพยายามทำให้คนรุ่นใหม่มองเห็นถึงคุณค่าของประเพณีวัฒนธรรมต่างๆและพร้อมร่วมมือกันอนุรักษ์ให้อยู่คู่คนไทยต่อไป
ค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องยอมรับนะคะว่า สังคมเปลี่ยนทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยน ศิลปะการแสดงหรือภูมิปัญญาที่เป็นมรดกตกทอดมาเดิมๆเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่เหมาะกับวิถีชีวิตแนวใหม่ แต่ทำอย่างไรที่เราจะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะได้เห็นคุณค่าแล้วก็ได้เห็นความสำคัญเพราะว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยนะคะมรดกภูมิปัญญาเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของแนวการสั่งสอนให้คนประพฤติดีให้คนทำความดีแล้วก็เป็นการสร้างความสุขในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เราจะให้เครือข่ายเนี่ยนะคะได้ร่วมมือกันรักษาก็คือต้องให้เขาได้เห็นคุณค่าของมรดกภูมิปัญญาที่เขาเป็นเจ้าของแล้วก็ถ้าเขารักษาไว้เนี่ยมันก็จะสร้างมูลค่าให้กับเขาด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของการขับเคลื่อนทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดในฐานะขององค์กรภาครัฐเราก็จะต้องร่วมมือกับองค์กรอื่นๆทุกภาคส่วนในการที่จะร่วมกันทำให้มรดกภูมิปัญญาเหล่านี้นะคะได้รับการส่งเสริมและก็เผยแพร่ค่ะ
จากการแสดงอันเป็นเอกลักษณ์และครองใจผู้ชมมาอย่างยาวนานและยังคงอัตลักษณ์พื้นถิ่นภาคใต้ทำให้หนังตะลุงได้รับการขึ้นบัญชีเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติประจำปีพุทธศักราช 2552